เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับผม เซ็นทรัลกล้องฟิล์มวันนี้ก็มากับ Yashica บ้างนะ Yashica ตัวนี้เป็น yashica FX Super นะครับผม เลนส์ ก็ค่อนข้างจะ ตัวหนังสือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีรอยถลอกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับเดี๋ยวว่ากันไปนะ ว่าจะขายกันเท่าไหร่นะครับ โอเคเปิดเลนส์ก่อนถอดเลนส์ก่อนนะครับ ก็กดปุ่มนี้นะถอดเลนส์ ครับหน้ากล้องโตน่าจะทางนี้แหละ อ๋อหน้าทางนี้นะทางนี้กล้องโต อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูเองนิดนึงอาจจะต้องไป คือตัวหนังสือตัวหน้ากล้องมันลอกด้วยนะแต่ก็เดาไม่ยากนะครับดูไม่ยากเท่าไหร่ เนื้อเลนส์ก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้าง ชัดเจนดีไหม เมื่อสักครู่นี้ผมก็ลืมส่องก่อนนะ ว่ามันชัดหรือเปล่า นะครับ ดูกระจกสะท้อนภาพเป็นยังไงบ้าง มองงี้ก็พอจะโอเคอยู่นะเดี๋ยวต้องลองส่องข้างในนะครับ ตัวกระจกรับภาพเป็นยังไงบ้าง ขาวใสมองเห็นชัดง่ายเลยโอเคช่องมองล่ะ ช่องมองนี่ค่อนข้างกว้างสบายตาดีนะเดี๋ยวลองมาลองดูกันดีกว่าว่า มันชัดไม่ชัดยังไงนะ ให้ดูสภาพทั่วไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะตั้ง ให้ดูก่อน จุดแดงตรงนี้ให้ตรงกับจุดกลางของตัวกล้องนะครับ แบบนี้แล้วค่อย ใส่เข้าไปแล้วค่อยหมุนโอเค ดูไปก่อนนะครับ ว่าสภาพนี้ชอบไหม มีรอยถลอกที่เลนส์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตัวกล้องไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ
มาทำรูป17
ส่งทางไลน์ เหมือนเดิม
ความกว้าง 2 ขีด
กว้างกี่นิ้ว
16 ยาว2 คืบ
มีกรอบอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้เขาวัดพร้อมกรอบ อันนี้วัดมาพร้อมกรอบ เดี๋ยวให้คุยค่ะ เดี๋ยวเขามาคุย อันไหนเนี่ยตกลงใช้อันไหนอ่ะ
เป็นขั้นกลางแหละ
อันนี้มันแต่งได้ไหม
อ๋อมันดันไม่ชัด
โอเคครับทีนี้ มองดูด้านล่างบ้างนะครับผม
เขาบอกให้แต่งรูป
ด้านล่างก็จะมีเหลืองๆหน่อยนะครับ
ให้หน่อยนะ เอาตาตีๆเอาแบบว่าแต่งเอาม้าให้หน่อย เดี๋ยวส่งให้
<coughs>
มันแผ่นเท่าไหร่อะ
กรอบอะไร
เดี๋ยวหนูเข้าไปคุยข้างใน
เนี่ย เวลาให้วัดกรอบให้วัดเป็นแบบนี้นะ
เขาวัดข้างนอกไง
ตรงนี้ มันนั่นแหละมันไม่เขาก็ไม่รู้ว่ากรอบมันใหญ่หรือเล็กไม้ตรงนี้มันใหญ่มันเล็กไง
กรอบกรอบอะไร
เนี่ยจะให้มันเท่ากันต้องวัดตรงนี้
วัดในกับในใช่ไหม
ในกับในแบบนี้แล้วก็แบบนี้
อันนี้ความยาวอันนี้ความกว้าง
ใช่ ให้เป็นแบบนี้แต่จะวัดตรงนี้
เขาวัดตรงนี้มาเลยไงหนูก็ว่าทำไมไม่วัดตรงรวมกรอบด้วยอีก
เพราะว่าทีนี้ไอ้ ไม้ตรงนี้แต่ละอย่างมันไม่เท่ากันไงใช่ไหมมันใหญ่มันเล็กใช่ป่ะ มันก็เลยไม่รู้
น่าจะอันนี้หรือเปล่า
ทีนี้มาดูความชัดนะครับของเลนส์นะครับ
เพราะว่าไอ้ข้างในมันเท่ากันแต่ไอ้ไม้พวกนี้มันไม่เท่ากันไง
อันนี้มองจากด้านในนะครับความชัดก็ถือว่า
ให้มาวัดใหม่ แล้วก็ เอาใส่หลักคนละละลายก็ได้
ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีปัญหาที่ปริซึมหน่อยนะครับ
ให้วัดแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย
ตัวเลนส์ดีอยู่แล้วนะครับ
เห็นไหมคะ เขาให้วัดในกับในไม่ให้นะไม่ให้วัดกรอบนอกอะค่ะให้วัดกรอบใน ค่ะวัดข้างในกับข้างใน เฮียวัดให้หน่อยค่ะเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเฮียส่งมาในไลน์หนูอะค่ะ
ทีนี้มองดูนะครับ จะเห็นว่า ตัวปริซึมมีรอยนะครับ ด้านบน เหมือนเป็นขนอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีฝุ่นบ้างเล็กน้อย
ก็เลยหนูวัดในเขาให้วัดนอกหนูเอาวัดนอกก็มาทำกรอบแล้วเขาก็ถามว่า
มีฝุ่นเกาะอยู่ นะครับผมจาก
เพราะไม้ไม่เท่ากัน
งงต้องไปลงกรอบนอกด้วยเหรอเพราะใจต้องมาใส่กรอบอะไร
ปริซึมนะครับผม
ใช่
ก็เลย เขาให้วัดในวัด
มีฝุ่นนับเม็ดได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ตามนี้ ครับผมจบกันไปกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็น yashica FX-3 Super นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ